سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين وقال أيضا اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا พี่น้อง ผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านครับ ด้วยความโปรดปราน จากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ ได้ให้เรา เกิดมาอยู่ใน ศาสนา ที่เที่ยงตรง เป็นศาสนาที่พระผู้เป็นเจ้ายอมรับ พระองค์ได้บอกว่าอินนัดดีนะอินดัลลอฮิลอิสลาม พระองค์ได้บอกว่าแท้จริง ศาสนา ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น คือศาสนาอิสลาม นั่นแปลว่า ผู้ที่ยอมจำนน ต่อหลักการแห่งอัลอิสลาม เราเรียกเขาว่าเป็นมุสลิม นั่นหมายความว่า คนที่เชื่อในอัลลอฮ์ และศาสนทูตที่ถูกส่งมา ไม่ว่าศาสนทูตคนนั้นจะเป็นใครก็ตาม ตั้งแต่รอซูลคนแรก จนกระทั่งถึงรอซูลคนสุดท้าย ตั้งแต่นบีคนแรก จนถึงนบีสุดท้าย เราเรียกคนที่ยอมจำนน และเชื่อมั่นศรัทธา ในดังกล่าวนี้ว่าเป็นมุสลิม ฉะนั้นมุสลิมไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในยุคสมัยของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่คนที่เป็นมุสลิมนั้นคือคนที่ยอมจำนนต่อหลักการของพระผู้เป็นเจ้า ที่ผ่านศาสนทูตทุกท่านมาเราเรียกคนเหล่านั้นว่ามุสลิมูนเรียกว่ามุสลิม ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ มุสลิม ที่อยู่ในยุคของนบีมูซา ที่เชื่อมั่นศรัทธาต่อนบีมูซาและคัมภีร์ที่นบีมูซาได้นำมาประกาศเผยแผ่ก็เรียกว่ามุสลิม ผู้ที่อยู่ในยุคสมัยของนบีอีซายอมจำนนต่อหลักคำสอนของนบีอีซาก็ถือว่าเป็นมุสลิม และเราในฐานะที่เป็นอุมมะห์สุดท้ายของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราได้ยอมจำนนต่อหลักการที่นบีมุฮัมมัดได้นำมา ซึ่งเราก็เป็นมุสลิม ฉะนั้นด้วยเหตุนี้ การที่เราเป็นผู้ศรัทธา สิ่งที่เป็นหลักการสำคัญของผู้ศรัทธาคือ เราจะต้องยึดมั่น ปฏิบัติ และจะต้องนำเอาหลักการ ที่ อัลลอฮ์ได้ให้รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาประกาศ ให้สิ่งนั้นเป็นแนวทางเป็นวิถีแห่งการดำเนินชีวิตของเรา นี่คือความจำเป็น เพราะในอัลกุรอานอาลอิมรอนอายะที่แปดสิบห้า ที่ผมได้นำมาในตอนต้น ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ตรัสว่า วะมัยยับตะกี ฆอยรัลอิสลามิดีนะ ฟะลัยยุกบะละมิน วะฮุวะฟิลอาคิเราะติมินัลคอซิริน อายะนี้ ถือเป็นอายะที่มีความสำคัญ ที่บอกถึงมาตรฐาน เป็นดัสตูร เป็นบรรทัดที่จะวัดชีวิตของเราว่า เราจะเป็นคนที่ประสบชัยชนะ หรือเราจะเป็นคนที่ประสบความล้มเหลวและเป็นคนที่ขาดทุนนั้น ชีวิตของเราดำเนินอยู่บนคันลองของใคร ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคสมัยปัจจุบัน มีลัทธิความเชื่อแนวทาง ที่เข้ามาอยู่ในบริบทของการใช้ชีวิตของสังคมมุสลิมมากมาย บางอย่างก็เอามาแปะเอาไว้ แต่บางอย่าง มันถูกเข้ามาผสม และดูเหมือนเป็นเนื้อเดียวกับหลักการอิสลามจนแยกไม่ออกก็มี เพราะมันอาจจะผ่าน ยุคสมัยเวลามานานจนกระทั่ง คนปัจจุบันที่ไม่มีความรู้ แยกไม่ออกว่าตกลง อันไหนคือ สิ่งแปลกปลอมที่มาเจือปนในสิ่งที่ อิสลามเรียกว่าดีนเรียกว่าศาสนา เป็นหน้าที่ของเราครับ วันนี้ถ้าเราจะซื้อของมีค่าสักอย่างหนึ่ง จะซื้อเพชรสักเม็ดหนึ่ง เราจะต้องตรวจแล้วตรวจอีกว่าเพชรเม็ดนั้น มันเป็นเพียงวัตถุที่มีประกายแสง หรือมันคือเพชรจริงๆที่มีมูลค่า วันนี้เราอยู่กับศาสนาอิสลาม เราจะต้อง ตระหนัก และให้ความสำคัญว่า ในสิ่งที่เราเชื่อและสิ่งที่เราปฏิบัติอยู่นั้น สิ่งเหล่านั้น เรียกว่าอิสลามเหมือนกับที่รอซูลุลลอฮ์ได้นำมาเผยแผ่ให้กับคนในยุคสมัยของท่านหรือไม่ วันนี้ต้องตรวจสอบครับ เพราะถ้าไม่ตรวจสอบ เดี๋ยวเราจะเอาของเก๊เป็นของจริง แล้วก็ทิ้งของจริงซะเพราะเข้าใจว่ามันเก๊ ด้วยเหตุนี้อัลกุรอานจึงบอกว่า ว่าไม่ยับตะกี เนื่องจากมีนักศึกษาด้วยก็เลยอาจจะต้อง อธิบายเชิงภาษาให้เข้าใจ ว่าไม่ยับตะกี ฆอยรัลอิสลามดีนัน ประโยคนี้สำคัญมาก มันตัวนี้เป็นชารตียะห์ เราเรียนมาแล้วว่าอัสมาอุชชรติ ยูฟีดุลอุมูมตูฟีดุลอุมูม คำนามที่เป็นชัรตมันให้ความหมายครอบคลุม บอกว่าว่าไม่ยาบตะกี ผู้ใดก็ตามที่แสวงหา ไม่ยัตลุบ แสวงหาอะไร ไกรัลอิสลาม ดีนัน ไอ ไม่ยับตะกีดีนันไกรัลอิสลาม ความหมายเป็นอย่างนี้ ใครก็ตาม ที่แสวงหา ศาสนาอื่นจากศาสนาอิสลาม ไกรัลไกรัลอิสลามตัวนี้เป็นฮาน บอกให้รู้ว่าเป็น แนวทางที่อื่นจากแนวทางอิสลาม ยุมละหลังจากนี้สำคัญมากเลยจะบอกผลของมันเพราะเป็นชะรัต เราเรียนมาแล้วว่าถ้าเป็นยุมละที่มีอัชรจะต้องมีจวาบ ฟาไลยุกบะละมิน ฟาตัวนี้เป็นรอบิตอจวาบของยุมละที่เป็นยุมละจวาบ ผลของมันคือดังนั้น สิ่งที่เขาเอามายึดนอกเหนือจากอิสลามนั้นสิ่งนั้นจะไม่ถูกตอบรับนะอัลลอฮฺตะอาลา ใช้คำว่าลัน เป็นการปฏิเสธตลอดไปเลย แปลว่าไม่มีวันที่อัลลอฮ์จะเอาสิ่งนี้มาเป็นสิ่งที่ยอมรับได้เลย นั่นแปลว่าวันนี้ เวลาเรามาดูเนี่ยคำว่าไมยับตะกี ครอบคลุมทั้งคนที่บอกตัวเองว่าเป็นมุสลิม และคนที่บอกตัวเองว่าฉันไม่ได้เป็นมุสลิม เพราะคนที่เป็นมุสลิมถึงแม้ว่าจะเป็นมุสลิมแต่แนวทางในการดำเนินชีวิต ไม่ใช่แนวทางแห่งอัลอิสลาม อยู่ในคำว่าไมยับตะกีเช่นเดียวกันเพราะมัน ให้ความหมายอุมุม หมายถึงไอยูอินซานิน ยับตะกี ไอยดีนินไกรัลอิสลาม ฟะไลยุกบะละมิน ใครก็ตามที่แสวงหาคนคนนั้นไม่ว่าจะตัวเองอยู่ในสถานะไหนก็ตามแต่ถ้าชีวิตของเขาไม่ได้เอาอิสลามมาเป็นแนวทางในเรื่องหลักความเชื่อและหลักการปฏิบัติอย่างแท้จริง ฟะไลยุกบะละมิน อัลลอฮ์จะไม่รับสิ่งนั้นเลย พี่น้องครับ สิ่งนี้สำคัญมาก วันนี้เราต้องตรวจสอบนะว่าสิ่งที่อยู่ที่ตัวเราที่เป็นหลักความเชื่อของเราที่เป็นหลักปฏิบัติของเรามันคือสิ่งที่เหมือนหรือต่างกับสิ่งที่มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมา เพราะอัลอิสลามคืออะไรครับ อัตตอรีกุลมุสตะกีมอัลมูซินอิลัลลอฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันคือแนวทางที่เป็นทางตรงที่จะนำผู้ที่อยู่บนแนวทางนี้ไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงนบีบอกกับเราแล้วว่า หลักการอิสลาม มีห้าประการ สิ่งที่เป็นฐานของหลักความเชื่อมีอยู่หกประการทั้งสองสิ่งจะไปรวมอยู่ที่สุดยอดก็คืออิห์ซานอันตะบูดัลลอฮะกะอันนะกะตะรอฟะอินลัมตะกุนตะรอฟะอินนะฮูยะรอก ไปรวมอยู่บนจุดสูงสุดที่ต้องสร้างสำนึกแห่งการรับรู้ว่าอัลลอฮ์ทรงมองเห็นและรู้ถึงการกระทำของบ่าวในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่อยู่ในใจหรือสิ่งที่เราปฏิบัติออกมา ถ้าเรามีหลักการที่มั่นคง เราจะไม่ตื่นตระหนกกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น วันนี้หลายพื้นที่ตื่นตระหนก กับคนที่บอกว่าเป็นเชื้อสายนบีมาแล้วก็ จะต้องแสดงการตอบรับ บางครั้ง อยู่ในสิ่งที่เลยต่อสิ่งที่ศาสนาอนุญาตให้คนหนึ่งเคารพ คนอีกคนหนึ่ง ผมให้หลักการอย่างนี้ เชื้อสาย ไม่ใช่สาระสำคัญ สาระสำคัญอยู่ตรงที่ คนคนนั้น เชื่อมั่น และปฏิบัติอิบาดะห์เหมือนกับที่รอซูลุลลอฮ์ได้ทำหรือไม่ เพราะอบูละฮับก็เชื้อสาย อบูญะฮัลก็ใช่ ถามว่าสองคนนี้เนี่ยเป็นชาวสวรรค์ไหม ไม่ใช่ กุรอานได้บอกไว้ชัดเจน ฉะนั้น การที่เรา ไปตื่นตระหนกกับสิ่งนี้ถามว่าถ้าเขาเป็นคนที่อยู่ในหลักการของศาสนาด้วย ในการที่เราจะให้เกียรติและยอมรับผิดไหมไม่ผิดครับ แต่อย่าเอาสิ่งที่เป็นเชื้อสายแล้วบอกว่านี่คือเชื้อสายนบีเนี่ยมาเป็นเหตุที่ทำให้เราจะต้อง ยอมรับยอมจำนนศิโรราบแล้วก็ยกย่องเชิดชูไม่ใช่อิสลามไม่ได้วางสิ่งนี้ไว้ อิสลามวางมาตรฐานไว้ว่า บอกว่าใครก็ตาม มุฮัมมัดกุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตบิอูนียุฮบิบกุมุลลอฮ์ มุฮัมมัดจงประกาศ หากสู่เจ้าทั้งหลายรักอัลลอฮ์จงปฏิบัติตามฉันหมายถึงตามมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยุฮบิบกุมุลลอฮ์อัลลอฮ์จะรักท่าน มาตรฐานอยู่ที่การอิตติบะอิรรอซูล อยู่ที่การปฏิบัติตาม แนวทางของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วันนี้ใครจะมาในนามของไหนของอะไรก็ตามอยากจะให้หลักเอาไว้ เพราะว่าในประโยคของอัลกุรอานเนี่ยบอกถึงสิ่งนั้นไม่เป็นที่ยอมรับและบอกถึงบั้นปลายว่าฮุวฟิลอาคิเราะติมินัลคอซิรีน เขาคือหนึ่งในบุคคลที่ขาดทุน คนที่ขาดทุนในโลกอาคิเราะห์เนี่ย ไม่ต้องไปตั้งสมมติฐานอะไรเลยฮะ นั่นหมายถึงความหายนะครับ ในขณะที่นบีก่อนที่จะสิ้นชีวิตในฮัจญะตุลวะดา ในปีที่สิบแห่งฮิจเราะห์ศักราชที่นบีไปทำฮัจญ์ บอกว่าอัลเยามะอักมันตุละกุมดีนะกุม วะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามดีนะ ประกาศชัดเจนว่าศาสนาสมบูรณ์แล้วนะ แล้วอัลลอฮ์ก็ให้อิสลามเนี่ยเป็นดีน เห็นไหม อิสลามเป็นดีนเป็นศาสนาของพวกเรา วันนี้ย้อนกลับมาดูว่าอิสลามที่อยู่ในตัวเรา กับอิสลามที่นบีนำมาประกาศน่ะ มันเอามาทาบกันแล้วมันลงตัวไหม มันขาดขาดเกินเกินไหม สิ่งที่เรามีอยู่ทั้งด้านหลักความเชื่อและหลักปฏิบัติกับสิ่งที่รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาเนี่ย มันทาบกันลงตัวไหม ความเชื่อของเรากับความเชื่อของรอซูลต่างกันไหม ในขณะที่บอกอันตุมินะบิลลาฮิวะมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุซุลิฮิวัลยอมิลอาคิรวะตุบินาบิลกัดรค็อยริฮิวะชัรริที่เราเรียกเหล่านี้ว่าเป็นรุกลอีมานเนี่ย เรากับรอซูลุลลอฮ์เหมือนกันไหม เรากับซอฮาบะห์เหมือนกันไหม ถ้าไม่เหมือนปัญหาเกิด แล้วบอกอิสลามอันตัชฮะดะอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์วะตะกีมัสศอลาตะวะตุตียัซซะกาตะวะตะซุมะรอมฎอนวะตะฮุจญัลบัยตะอินิสตะตะอิลัยฮิซะบีลา โครงสร้างอิสลามทั้งห้าประการเนี่ย เราปฏิบัติเหมือนกับที่รอซูลุลลอฮ์นำมาบอกกับบรรดาซอฮาบะห์หรือไม่ เราเชื่อและปฏิบัติในอิสลามที่นบีนำมาและทำหน้าที่ของท่านตลอดยี่สิบสามปีก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยอิสลามอันนั้นเนี่ยมันคืออิสลามที่อยู่ในตัวเราปัจจุบันนี้หรือไม่ นี่คือสิ่งที่ต้องคัดกรอง เพราะวันนี้เนี่ย คนที่เป็นมุสลิม ถ้าเป็นผู้ที่ยอมจำนนอย่างแท้จริง เขาจะเป็นคนที่องอาจมีเกียรติเหมือนกับบรรดาเหล่าซอฮาบะห์ริดวานุลลอฮ์อะลัยฮิมอัจมะอีนที่เขามีเกียรติและองอาจ มุสลิมอยู่ที่ไหนจะพัฒนา จะสร้าง และทำสิ่งที่ดีงามให้กับสังคม นี่คือมุสลิมในอดีต มุสลิมในอดีตเป็นมุสลิมที่ ทั้งยิวทั้งคริสต์กลัว อย่าว่าแต่มนุษย์เลยชัยฏอนเองยังเกรงขามเลย คนอย่างอุมัรบินค็อฏฏอบ ไม่ใช่เพราะความเป็นอุมัรแต่เพราะอิสลามที่อุมัรมีอยู่ วันนี้มุสลิมในตัวความเป็นอิสลามในตัวเราเนี่ย มันเหมือนกับสิ่งที่เป็นอิสลามที่อยู่ในตัวของบรรดาซอฮาบะห์หรือไม่ เราจะต้องไม่เป็นเสือกระดาษ เราจะต้องไม่เป็นปูนปลาสเตอร์ที่ถูกปั้นเหมือนรูปเสือดูไกลๆแล้วน่ากลัวพออยู่ใกล้ๆแล้วก็ตบหัวได้มันอยู่เฉยไม่เป็นไร เราจะต้องไม่เป็นมุสลิมประเภทหุ่นไล่กา เขาเอามาปักไว้เพื่อไล่นกไม่ให้มากิน อะไรครับพืชผลในนาเพราะมันอยู่ไกลๆแล้วมันเข้าใจว่าของแท้เข้าใจว่ามนุษย์ยืนพอเวลามันมาเกาะบนไอ้ตัวหุ่นไล่กามันรู้แล้วอ๋อไอ้นี่ตัวปลอม วันนี้เราต้องไม่เป็นมุสลิมจำลอง เราต้องเป็นของจริง เมื่อไรก็ตามที่เราเป็นของจริง สังคมที่เราอยู่จะเป็นสังคมที่อยู่บนอิสลามอย่างแท้จริง และถ้าเป็นอย่างนั้น เราจะไม่สั่นไหวกับปรากฏการณ์ที่มันมากระทบกับเราเพราะเรามีหลักยึด ว่าสิ่งที่เราควรจะเชื่อถือและปฏิบัติคืออะไร เพราะในอัลกุรอานอายะห์นี้เนี่ย ได้ตอกย้ำชัดเจนว่าบุคคลใดก็ตาม บุคคลใดก็ตามที่แสวงหาแนวทางอื่นจากอิสลาม แนวทางอื่นจาก ในกุรอานใช้คำว่าดีนั่นเป็นนากิรอ เขาบอกว่านากิรอฟีซิยากิชาร ตุฟีดุลอุมุม แปลว่าคำที่เป็นนากิรอที่เป็นคำไม่จำกัดความอยู่ในสำนวนที่เป็นเงื่อนไขเนี่ยมันให้ความหมายครอบคลุม แปลว่าดีนของคนคนนั้นจะเป็นอะไรก็ตามถ้าไม่ใช่อิสลามถือว่าผิดหมด ถือว่าผิดหมด เพราะใช้คำว่าดีนั่นบางคนยึดแบบนี้เป็นสรณะบางคืนยึดแบบนี้เป็นสรณะ เพราะศาสนามันคือหลักความเชื่อและหลักปฏิบัติ อัลลอฮ์ให้นบีมาประกาศครบสมบูรณ์แล้ววันที่นบีจากโลกนี้ไปนบีทิ้งความสมบูรณ์ของศาสนาไว้ให้เราครับนบีไม่ได้ทิ้งสิ่งที่ขาดขาดเกินเกินไว้แล้วเราต้องมาตกแต่งใหม่ว่าอิสลามที่สมบูรณ์เป็นอย่างไร แต่นบีทิ้งความสมบูรณ์ไว้ให้กับเรา หน้าที่ของเราคืออิตติบะลาอิบติดะ หน้าที่ของเราคือเจริญรอยตามไม่ใช่คิดขึ้นมาใหม่ เพราะใครก็ตามที่คิดมาใหม่ในเรื่องศาสนามันอามิละอามาลันไลซะอะลัยฮิอัมรุนาฟะฮุวะรัดดุน ใครก็ตามที่ประดิษฐ์สิ่งใหม่ขึ้นมาทำสิ่งหนึ่งขึ้นมาในสิ่งนั้นที่ไม่เป็นศาสนา มารดูดุนสิ่งนั้นถูกปฏิเสธทันที ฉะนั้นพี่น้องผู้มีเกียรติที่รักครับ ขอให้เราได้ หมั่นตรวจสอบชีวิตเรา หมั่นตรวจสอบศาสนาของเรา ผมบอกกับท่านไว้เลยว่าศาสนาอิสลามเป็นศาสนาแห่งการพัฒนา ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่สร้างความเข้มแข็งในแง่ของการกำชับเรื่องความดีห้ามปรามความชั่วศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่ส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรมศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่สอนให้คนเสียสละและเห็นประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ของส่วนตัวศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่ให้เราเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่มองไปยังโลกหน้าไม่ใช่มองแค่วันพรุ่งนี้หรือในปีหน้า เพราะเราคือคนสองโลก ถ้าเราตระหนัก ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่กุลลุกุมรออินวะกุลลุกุมมัสอูลุนอันรออียะติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนศาสนา ถือว่าเป็นบุคคลที่เป็นเป้าหมายและเป็นที่พึ่งพิงของสังคมในอนาคต การที่ใครสักคนหนึ่งได้มีโอกาส ได้ร่ำเรียนสิ่งที่เป็นกะลามุลลอฮ์ ร่ำเรียนสิ่งที่เป็น ดำรัสของอัลลอฮ์และสุนนะห์ของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นแปลว่าเขาคนนั้นกำลังเรียนสิ่งที่สูงสุดที่สุดที่มนุษย์มนุษย์คนหนึ่งพึงจะได้รับ เพราะไม่มีอะไรจะสูงเกินกว่ากะลามุลลอฮ์ ไม่มีอะไรจะมีเกียรติยิ่งไปกว่าสุนนะห์ของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่สองสิ่งนี้จะไม่ได้เป็นประโยชน์กับผู้เรียนเลย หากเราเรียนแล้วเราแยกทฤษฎีออกจากการปฏิบัติ เราแยกความรู้ออกจากวิถีชีวิต เราจะไม่ได้รับประโยชน์เพราะอิสลามไม่ได้ถูกส่งมาเพียงให้รู้ว่ามันคืออะไร แต่อิสลามถูกส่งมาเพื่อเป็นแนวทางแห่งการดำเนินชีวิต และนำชีวิตของเราเข้าสู่แนวทางดังกล่าวนี้ ตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนตั้งแต่เกิดจนตายทุกอย่างอิสลามได้บอกไว้หมดแล้ว หน้าที่ของเรา เป็นผู้ที่ต้องศึกษา กลั่นกรอง และพยายามใช้หลักการในการตัดสินอย่าใช้ความรู้สึกชอบหรือเกลียดในการตัดสินว่าจะรับอะไรหรือจะปฏิเสธอะไร ฉะนั้นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราทุกคนนั้นเป็นผู้ที่อยู่บนทางนำของพระองค์ ยึดมั่นสุนนะห์ของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และร่วมกันสร้างสังคม ให้เป็นสังคมที่น่าอยู่ที่อยู่บนฐานของหลักการอิสลาม ช่วยกันกำชับความดีห้ามปรามความชั่วเราเป็นหนึ่งในบุคคลที่สามารถ ดะวะห์ผู้อื่นด้วยการกระทำดีกว่าที่เราจะดะวะห์เผยแผ่ด้วยกับคำพูดอย่างเดียวเพราะรอซูลุลลอฮ์ได้เป็นต้นแบบแห่งการกระทำและเปลี่ยนแปลงปรับปรุงพัฒนาสังคมมาแล้วด้วยชีวิตของท่านตลอดยี่สิบสามปี นี่คือ ความงดงามของอิสลามที่บรรดาซอฮาบะห์ ได้นำเอาสิ่งที่เป็นจริยวัตรสิ่งที่เป็นสุนนะห์ของรอซูลุลลอฮ์ ซอฮาบะห์ไปที่ไหนที่นั่นเจริญซอฮาบะห์ไปที่ไหนที่นั่นเหมือนมีแสงสว่าง เราในฐานะที่เป็นอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขอให้เราได้ยึดมั่นสิ่งนี้และนำอิสลามมาอยู่ในชีวิตของเราในครอบครัวของเราในสังคมของเราสุดท้ายอยากจะฝากกับพวกเราว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ที่เกิดการที่มีเด็กอายุสิบสี่กราดยิงมีคนที่เสียชีวิตในห้างดังแห่งหนึ่ง เป็นบทเรียนที่สังคมครูจะต้องถอดบทเรียนนี้มาสื่อสารและทำความเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรปัญหาอยู่ที่ไหนเราจะแก้ไขมันอย่างไรเพราะทุกการสูญเสียไม่ได้มีสิ่งดีงามที่เกิดขึ้นเลยฉะนั้นก็ฝากเอาไว้ทั้งคนที่เป็นครอบครัว ท่านต้องสนใจบุตรหลานของท่านมากกว่า ข้อมูลที่เข้ามาในมือถือ ต้องมีเวลาคุยกับลูกคุยกับภรรยาคุยกับสมาชิกในครอบครัวมากกว่าคุยกับคนอื่น ต้องสนใจนักเรียนนักศึกษาต้องมีปฏิสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่กับพ่อแม่มากกว่าที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่นเพราะ ให้หลักไว้ข้อหนึ่งสำหรับนักเรียน ทุกสังคมที่เราอยู่ แล้วเขา พาเรา ไปอีหม่านและศรัทธาต่ออัลลอฮ์ และเชื่อมั่นปฏิบัติตามสุนนะฮ์รอซูลุลลอฮ์นั่นคือสังคมที่เราต้องเลือกแต่สังคมใดก็ตามที่เราอยู่แล้วมันทำให้เราออกห่างจาก สุนนะห์ของรอซูลุลลอฮ์ออกห่างจากอิสลามต้องรีบทิ้งทันทีเพราะนั่นคือนั่นคือสังคมที่อันตรายและมันจะพาเราไปสู่ความหายนะ อยากจะให้เราทุกคนได้ตระหนักในสิ่งนี้อะกูลุกอลีฮาดาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮิลีวะละกุมวะลิซาอิลิมุสลิมีนมินกุลิดัมฟะซัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.